โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 38 หมู่ 5 ตำบลวังตโนด อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี รหัสไปรษณีย์ 22170 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สัญลักษณ์โรงเรียน สื่อถึงแสงแห่งปัญญา ความเจริญรุ่งเรืองความดีงามและมีคุณธรรม สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินและส้ม คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำเทคโนโลยีมีวิถีพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน เก่งกีฬา มารยาทดี มีเทคโนโลยีคิดสร้างสรรค์ ยึดพอเพียงวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารและจัดการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะครบด้านกีฬาเด่นมารยาทดี มีเทคโนโลยีและนวัตกรรมในชีวิตพร้อมดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ข้อมูลนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ มีจำนวนทั้งหมด 261 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 148 คน และนักเรียนหญิง 133 คนคุณส่งข้อมูลบุคลากร มีจำนวนทั้งสิ้น 21 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 15 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พนักงานอัตราจ้าง 2 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายธีรยุทธ พลอยสิริ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายอุรุพงษ์ งานฉมังรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพอย่างรอบด้าน การยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จึงไม่ใช่เพียงเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ แต่ต้องสร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และสร้างโอกาสในการมีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อเตรียมผู้เรียนสู่การดำรงชีวิตในอนาคตอย่างมั่นคง จากบริบทของโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ นักเรียนจำนวนหนึ่ง มีข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ แต่มีศักยภาพเฉพาะด้าน ดังนั้นโรงเรียนเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ความถนัด ช่วยลดภาระครอบครัว เพิ่มแรงจูงใจในการเรียน และสร้างคุณค่าให้ผู้เรียนได้อย่างแท้จริง แนวคิดหลักในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน คือ เรียนรู้จากศักยภาพ สู่การพึ่งพาตนเอง โดยใช้กีฬาและทักษะอาชีพเป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และมองเห็นเส้นทางชีวิตของตนเองอย่างชัดเจน โดยมีกระบวนการดำเนินงาน 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียนโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีวินัย และมีความรับผิดชอบ ผ่านกิจกรรมกีฬา ควบคู่กับการเสริมทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ เห็นคุณค่าในตนเอง และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ เมื่อผู้เรียนสามารถสร้างผลงานและมีรายได้จากความสามารถของตนเอง จะช่วยสร้างแรงจูงใจในการเรียน ลดการออกกลางคัน และเตรียมความพร้อมสู่การศึกษาต่อหรือการประกอบอาชีพในอนาคต
น้องขอออกไปหาอาหารก่อนนะเพคะ
จ้ะน้องหญิง
พี่ไปแล้วสินสมุทรห้ามออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาดนะเพคะ มันอันตราย
จ้ะน้องหญิงพี่จะไม่ออกไปข้างนอก
ฝ่ายสินสมุทรไม่ห่างจากพระบิดา ซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่มานาน เพราะพ่อไม่ดุตนเหมือนแม่ และได้เห็นพระอภัยทรงหลับอยู่จึงหนีไปวิ่งเล่น
อ้าว เสด็จพ่อหลับอยู่นี่นา ไปหาอะไรทำดีกว่า
เมื่อสินสมุทรวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำก็ไปเห็นแผ่นหิน
ด้านที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้เน้นการบูรณาการกีฬาและทักษะอาชีพเข้ากับกลุ่มสาระต่าง ใช้การเรียนรู้จากสถานการณ์จริงและเชื่อมโยงกับพยากรณ์ในชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความหมายตัวอย่างกิจกรรม เช่น การจัดฐานอาชีพ การฝึกทักษะอาชีพจากผู้เชี่ยวชาญในชุมชน การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ส่งเสริมด้านกีฬาและด้านอาชีพ รวมถึงการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการของนักเรียน เพื่อนำไปจำหน่ายและสร้างรายได้ระหว่างเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ สนับสนุนงบประมาณและพยากรณ์อย่างเหมาะสม พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เช่น องค์กรที่ส่งเสริมด้านกีฬา สถานประกอบการใสณท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นมีการติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์จากกิจกรรมกีฬา ทักษะอาชีพ และรายได้ระหว่างเรียน เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เก่ง มีทักษะและพึ่งพาตนเองได้ การส่งเสริมกีฬา ทักษะอาชีพ และรายได้ระหว่างเรียน ไม่เพียงช่วยลดความเหลื่อมล้ำ แต่ยังสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับผู้เรียน โรงเรียน และชุมชนอย่างยั่งยืน
โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ ขอขอบคุณค่ะ